ออกใหม่เป็นล้านแต่วันนี้ผมมาขายแค่ห้าแสนกว่าบาทครับพี่ด่วนเลยครับกับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขโคตรง่ายขอแค่มีแบงค์สิบมาออกรถผมเป็นเหมือนตัวเลือกพี่เหมือนที่บอกครับพี่ออกใหม่จะขับสี่ประตูออโต้ต้องมีเงินเกือบล้านนะถูกไหมมาหาผมวันนี้ครับห้าแสนกว่าได้ขี่เป็นเหมือนทางเลือกวะแล้วถามว่าถ้าพี่ออกใหม่มีเงินห้าแสนครับ ตอนเดียวไม่รู้พี่จะได้ขี่ไหมเลยใช่ปะและในเรื่องของเงินผ่อนครับกำเงินไปสองสามแสนยังผ่อนเกินเป็นหมื่นอยู่เลยมาหาผมวันนี้เหมือนที่บอกครับสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มงวดอยู่ที่วันเก้าพันกว่าบาทพี่นะครับได้สี่ประตูออโต้ Athlete ไปครับไม่เคยขายตัว low ให้ลูกค้าขายแต่ตัวท็อปนะครับและใครที่ติดต่อมาสิบสายแรกที่เบอร์
ศูนย์แปดสองสามห้าเก้าหนึ่งสี่สองเจ็ดครับ
นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับเอาไปเลยครับพี่เงินหนึ่งแสนทองหนึ่งเส้นนะครับจัดให้แบบหนักแม็กลงมาให้แล้วหนึ่งชุดโคตรสวยเลยจากโรงงานเลยนะพี่นะแล้ววันนี้บอกซื้อผ่อนนะครับดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียประกันไม่ต้องจ่ายคืออะไรเหมือนพี่ผ่อนสี่ปีพี่จ่ายสามปีพออีกปีหนึ่งผมจ่ายให้สุดยอดละ แล้วบางคนบอกว่ารถมือสองดอกเบี้ยแพงครับพี่เริ่มต้นสองบาท และดูแลหลังขายอีกสองปีนะรับประกันครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ข้อไฟไหม้กลับมาอยู่แล้วนะครับแล้วให้ดูครับพี่สวยสุดขนาดไหนครับให้ดูเลยเพิ่งเข้ามาแบบสุดๆใหม่ๆร้อนๆครับ เหมือนที่บอกครับป๊อบตามสั่งอยากได้แบบไหนมีหมดครับพี่เดี๋ยวให้ดูภายในด้วยครับโคตรเฟี้ยวเป็นไงครับเบาะสองสีครับดำส้มสไตล์ Athlete ของเขาครับนี่เบาะไฟฟ้าได้เป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับโคตรสวยครับมี multifunction cruise control และย้ำนะครับนี่คือเกียร์ออโต้มีกล้องบอกเลยว่าจบครบคันเดียวครับให้ดูสภาพรอบคันครับ ให้ดูว่าสวยขนาดไหนครับพี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวโคตรสุดครับ อย่าลืมนะครับห้าคนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เซลฟี่ตัวเองคู่แบงค์สิบ